บ้านสวยทำเลดีที่รังสิตเขามาแรงมากครับ เข้าถึงทุกความสะดวกตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ที่นี่มีทั้งฟิวเจอร์รังสิตรถไฟฟ้าสายสีแดง เข้าเมืองสะดวกมาก ตลาดไทผลไม้อาหารสดขายเยอะสุดๆนะครับ จะขึ้นทางดงทางด่วนก็ง่าย กับพฤกษา เก้าสิบหกทับหนึ่ง ทำเลรังสิตคลองสองนะ มากับสเปค สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา สาม นอน สอง น้ำ หน้าบ้านออกแบบให้พิเศษ มีที่บังสายตา เสริมความเป็นส่วนตัวสวยทันสมัยนะครับทำหลังคาโครงเหล็กให้ครบ พร้อมติดตั้ง พี ยู โฟมคุณภาพแน่นๆเลย ภายในออกแบบสไตล์คาเฟ่ มีผนังซุ้มโค้งรองรับทีวีได้เลยครับ วางเฟอร์ได้หลายชิ้น ห้องน้ำปูกระเบื้องทั้งหลัง สุขภัณฑ์ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครัวนะครับ เราก่อเคาน์เตอร์ให้ใหม่เลย พร้อมเครื่องดูดควัน เตาฝัง บอกเลยกลิ่นไม่มีฉุน แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน ห้องนอนใหญ่กว้าง รองรับเตียง หก ฟุต ตกแต่งได้หลายสไตล์เลยนะจ๊ะ ทางเราบริการให้ทุกขั้นตอน เตรียมเอกสารมา เราจัดการให้ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ